อยู่ซื่อๆเพิ่นก็อยากล่ำปกติเพิ่นมาเพิ่นก็
บ่เพิ่นบ่เคยล่
แต่ว่า เพิ่นบอกหาสองเม็ดเดียว ลงล่าง ลงล่างนาคน้อยลงล่างบอกหาสองเม็ดเดียว
มันเกิดหยังขึ้นครับเมื่อนี้มันก็แปลกดีคือกันครับ ปกติไอ้นี่สิบ่ได้มาอยู่ใกล้แถวนี้เด้ครับพ่อพี่น้องครับ
ำไปไล่หยอกกับ
อ่า ปกติไปไล่หยอกหมาห้องเองๆอยู่พุ่นนี่
เบิ่งมือเบิ่งมือค่ะเบิ่งมือ แอวสิล่ำแต่โดนแล้วอยากล่ำอยากล่ำ
อยากล่ำมาซั่น
ไอ้โชคมาน้ำนาคน้อย
ให้โชคน้ำเด้อค่ะนักน้อยเอ้ย เอาเบิ่งมือเบิ่งมือ แต่บางไหนเนาะ
แต่ว่าอย่างน้อนะครับ
เพิ่นให้หาสอง
หาซองบ่ละ
เพิ่นให้หาสอง นาคน้อยต้องยกสองนิ้วก็หานิ้ว
เพิ่นยกสามนิ้วนี่
เป็นพี่น้อง
โอ้นางน้อย
บอกก็ได้
นางน้อย
อะไรนะครับนะ
เอาเบิ่ง
เด้อบัดนี้
ไว้
บอกก็ได้เด้อบอกก็ได้บอกเพิ่นตัวใด
เอาบอกก็ได้ลูก
อะไรลูกหกหกสองใช่ไหมลูก
ห้า ห้าสอง
สองนะคะ
หาสองนะครับหาสองเป็นมาจังสั้นนะครับ
เอามาสั่งเฮ็ดเปลี่ยนแต่ละ
เอาเฮ็ดเป็นบ่เจ้า
คนละบทบาทเลยครับ
ดีๆนะครับ
เมื่อกี้นี่แล่นเล่นอยู่พี่น้อง
เมื่อกี้นี่ดื้อดื้อนะครับ
เมื่อกี้นี่แล่นเล่น
กี่ไล่มา
ดูดีๆจับตาดูดีๆนะครับ
บางหันขี่มาขาวเด่นนะครับเนาะ มาขาวปูมันไปทางไหน
ล่ำพี่น้องเอฟซี เฮ็ดมือพี่น้องเบิ่งมือเด้อค่ะเด้อ ปฏิหารย์วัดหลวงนะโอ้พูดน่ะพี่น้อง
โอ้นะครับโอ้นะครับ
เฮ็ดเป็นค่ะแต่บัดนี้
มาสร้างเฮ็ดเป็นดีเฮ็ดดีครับ
ชัดนะครับบ่ชัดก็ขออภัยด้วยครับเด้อขึ้นอยู่กับสัญญาณนะครับ ขึ้นอยู่กับสัญญาณนะครับ
มันดื้อซื่อๆตัวอ้ายอยู่นะ
มื่อนี้เป็นพิเศษแล้วอย่าก่อน
คนละคนนะครับ อันนี้คือหลานไส้ปูฤาษีอินดำเดี๋ยวนี้นี่ปูปูฤาษีอินดำหยุดแล้วนะครับหยุดตั้งคุณแล้วครับมาเบิ่งหลานแล้วพี่น้องครับ
ร้านไม่ไล่เด้อค่ะร้านไม่ไล่ร้าน
แต่ปูก็ยังมาเบิ่งเนาะ
อืม ปกติก็เล่นเรียนอยู่นี่แหละครับบางนึงอันเฮ็ดจังไหนค่อยมาฟ้อนอยู่นี่
ฤาษีหนีกล้องมาแล้วนะคะ
อ้าวบัดนี้ตายแล้วเนี่ยที่โกรธได้ด้วย
ปู่ฤาษีหยุดเลยครับเดี๋ยวนี้มาเบิ่งหลานแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่
ปูทิ
สูบยาแล้ว
เลยมาเบิ่งหลานเรา
บ่เศร้าเด้อบาด
เพลงการกระเซ้าบ่ได้ครับพ่อพี่น้องนะครับ เครื่องติดแล้วบ่เครื่องสตาร์ทแล้วบ่มีจอดครับพ่อพี่น้อง
นิมนต์จ้านิมนต์
มาเบิ่งหลานแล้วเด้อบาดนี้ปู่อินดำ
เอา
เอาสมุดกับปากกามาให้เพิ่นเขียนนะ ขึ้นมาแล้วกับโปรดภัยลูกหลานโปรดภัย เอฟ ซี เด้อ
เก่งก็แม่ไล่นะครับเดี๋ยวนี้
ก็ไม่ไล่ไปแล้ว
ครับ
เอาเอาอีกสองเพลงเด้อเด้อเอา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 อีกเพลงหนึ่งเด้อ
เขียนให้แน่ค่ะ นาคน้อย
บ่ทันถึงเวลา
มนต์นาคน้อยให้เลขคนแน่ให้โชคคนแน่
เดี๋ยวให้เราล่ำครับ
ล่ำล่ำก่อนแม่เพิ่นล่ำก่อน
เอา
เจ็ดมือเด้อครับเด้อสังเกตดูมือนะครับ
ตะลึงแล้วบาดนี้
สังเกตดูมือนะครับ
ผู้นำแม่นาคเล่นน้ำ
เอาเอามาล่ำเป็น
นาคน้อยเล่นน้ำเห็นบ่
โอ้ย
ให้ล่ำสองเพลงเด้อ
ของเกตสูมานั่งแน่
ได้ที่วัดดงนะเพื่อนเด้อค่ะ
อันนั้นเอาโก้พารวยมาให้น้ำแน่
เป็นร้านคุณแม่ไล่กับปู่อินดำสงสัยอยู่นี่สิมีนาคเด้อจากเด้อเพิ่นอยากลงล่างเด็กหน่อยเด้อปุ๊บเพิ่นน่ะ
แม่นเพิ่นอยากสั่งเลยบ่
สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไงเนาะพี่น้องครับ
เดี๋ยวอีกเพลงหนึงเด้อม่วนไว้เด้อป้อนไปเรื่อยๆเด้อ
ม่วนไว้เด้อม่วนไว้เด้อ
เอาเกิดปาฏิหาริย์นะครับพ่อพี่น้องครับ
ม่วนไปอีกเพลงนึง
อยู่ดีๆนะครับ เด็กน้อยผู้นี้กำลังเรียนเหรียญอยู่วงหนึงจังไหนค่อยอยากฟ้อนครับ ผมก็เงือดหัวสิแตกคือกันบางนึงไล่หมาห้องแตกเสี้ยวไล่ตีหมาบางนึง
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะเพิ่มถามครับ
คุณยายจะเป่า
ให้เพิ่นเรียนเต็มแม็กก่อนครับ ให้เพิ่นเรียนเต็มสูตรเพิ่นก่อนนะครับ
ให้เพิ่นเรียนตามสบายใจ
อย่าให้หยุดอย่าให้หยุดนะครับแกจะหยุดเอง
เอฟซีเจ็ดดูกับโก้พารวยโก้พารวยหนีมาพี่หมดแล้ว
ของใครอยู่ผู้เดียวอยู่
บ่อยู่แล้วมาพี่หมดแล้วอยู่แตะก
ก่อนยายหน่อยจะยังไปหาปู่ฤาษียังบ่เศร้ายังบ่เศร้าเด้อค่ะพี่น้องยังบ่เศร้าเด้อค่ะรับตาก่อนพร้อมเด้อค่ะ บ่ได้สอนแม่นบ่แม่นไร บ่ได้สอน
ที่จริง พี่น้องอาจจะว่าได้ซ้อมได้
บ่บ่
ฝึกมาแล้วบ่แม่นนะครับ
มื้อนี้เอว
ปกติแล้ว ดื้อบ่ปั่นไผนะครับนี่ดื้อบ่แบ่งไผเลย
ตอนที่แม่ไล่อยากสิล่ำพุ่นน่ะแม่อยากล่ำอยากล่ำ
ผู้ใดเลยล่ะ
แต่ว่าประเภทดื้อนี่ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่
บ่ได้แบ่งปันบ่ได้ความดื้อนะครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องปฏิวัติสงสัยไว้มาได้ได้ซ้อมมาก่อนนะครับ ไม่ได้จัดฉากนะครับไม่ได้จัดฉากเลยนะครับ
สังเกตมือดีๆนะพ่อพี่น้องนะสังเกตมือดีๆสังเกตสังเกตมือเพิ่นดีๆครับ เด็กน้อยผู้นี้มานี่ประจำแต่ว่าบอกเคยมี กิริยาแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็น เป็นครั้งแรกนะครับห้อยมันที่เข้ามาเป็น หลายเดือนแล้วก็ตั้งแต่เข้ามานี่ มึนจังหยังนี่นะ จังไหนอยู่ซื่อๆมาฟ้อนมันนี่ไหม
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าฝนตกฟ้าฮ้องจ้าจักสิเบิ่งจบบ่จบเพิ่นว่า ทางที่คือฮ้อนแต่เนาะ
โอ้ยเอาหนักหน่อยให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อโชคลาภหน่อย
เอาพี่น้องเบิ่งมือเด้อจ้าเด้อพี่น้องเบิ่งมือเด้อ
มันมึนนะเด็กน้อย
น้ำบ่อยู่นี่ ไปไหน
เออเบิ่งมือเบิ่งมือนะเบิ่งมือ
เฮ็ดเป็นจังห
มันเป็นเด็กน้อยมันยิ่งเกตูก็สิบ่สงสัยดอก แต่นี่เด็กน้อยผู้ชาย
พร้อมบาดนี่ มึนบ่มีแนวพอ แม่น ฟ้อนเองอัตโนมัติ
เป็นมาโดย automatic นะครับ
ปกติบางนึงแกก็แล่นเล่นอยู่ตามสนามนะครับ แต่ว่า
ขอโชคน้ำหนักหน่อยยกมือขึ้นให้เพิ่นเบิ่ง
แกมาอยู่นี่นะครับ แกแกมาอยู่นี่แกมาน้ำไม่ไล่นะครับ แต่ว่าแกก็แล่นความมึนของแกนี่ติดอันดับหนึ่งของประเทศครับ
ห้าสามพี่น้อง ห้าสามพี่น้อง
พี่น้องเขียนไว้ด้วยครับ เขียนไว้ห้าสามนะครับ
ของแท้พี่น้อง
อันเฮ็ดมนต์มงคลไม่ได้เป็นจะเป็นเลข
ห้าสามนะครับเด้อ
จะเป็นศูนย์
ปูกับมาเบิ่งหลานก็ให้หาสองมันนี่ก็ให้หาสาม
แกก็เห็นก็ยังตะลึงเลยครับพ่อพี่น้องแกบ่เคยมีท่าทีจังซี่เลยนะครับ
โอ้นี่ล่ะแน่เลย
เอออยู่ซื่อๆกำลังว่าจะไปทายชูอินดำมือจังไหนแงกมาตั้งที่ฟ้อนมานี่ไหม
เอาคือเอาขอขอไม่แน่เด้อ
ซื้อปู
สังเกตมือให้ดีครับพ่อพี่น้องครับสังเกตมือให้ดีนะฮะ
นาคน้อยนาคล่ำดัง
เออยกไหน
สองมาสองมาชัดเจนนะครับ
แต่ว่าเกียรตูจะบอก เอฟ ซี เด้อหาสามก็อย่าลืมเด้อ
คล้ายๆศูนย์นี่นะครับ
เพราะว่าบ่มีคนบอกเพิ่นเพิ่นได้
ห้าศูนย์สองบ่
หาสามเพิ่นยกขึ้นเองเด้อค่ะเด้อ
เป็นปูใด
เอานะครับเนาะ
หาสาม
ปูไหนเนาะนี่นะครับ
ซื้อหยังเนา นาคน้อย
โอ้นะครับเพิ่นเฮ็ดมืององๆแงกๆนะครับเบิ่งเอานะครับเด้อ
สังเกตดีๆนะครับเด้อ บัดสิยกแต่นิ้วกลางให้หันไปทางอื่นเด้ออย่าหันมาทางพี่นะครับ
เป็นว่ามันสองสองบ่สองสองบ่เงี้ย
เอามาล่ำเป็นแบบเบิ้งเบิ้งปูเบิ้งหลานล่ำดูปูกันยังโง่
ปาฏิหาริย์
ตอนนี้ปูยังน้าลงนี่น้าลงล่าง
งงเลย
มันว่าง่ายๆคือเป็นตะเงิดนะครับ
ยังงงอ่ะขันน้ำมนต์มาเบิ่งหลานน่ะพี่น้องเบิ่งเอา
น้อยนี่เรื่องระดับประเทศครับ เดี๋ยวมาจับตาดูดีๆว่าตอนเพิ่นจะจบเพิ่นจะจบมาแบบไหนนะครับจบแบบไหนปกตินี่เรื่องระดับประเทศ แบตเตอรี่ก็ถือว่าจะเริ่ม
ดื้อดื้อกันกันแล้วคน
มันต้นระดับประเทศเลยบ่ธรรมดาครับ หมาอยู่ในวัดนี่ขี่ได้หมดสุโตเพิ่นนี่
จูบทุกทีแล้ว
ขี่ละ
มนต์มาเบิ่งหลาน
มาว่ามันขี่มา
กำลังเฮ็ดขันน้ำมนต์ไปตั้งกล้อง
เออนาคน้อยแบบนี้คือ
เอาพี่น้องกระดาษปูฤาษีดำต้องมายืนเบิ่งจ้องเลยครับกำลังสิทำพิธีปูฤาษี
เดี๋ยวสิสรุปให้นะครับพ่อพี่น้องครับ อาจสิบ่เห็นชัดเจนเลยเดี๋ยวผมซูมหน่อย
เอิ้นใส่แม่อยู่แม่ก็ยัง
ถ้าย่านเพิ่นมากินเพิ่นจะบ่มี
ล่ำเนาะว่าไงลูกรอแม่ก็ย่างไปหา
เอายกอีกจักจักรอบเลยเด้อยกให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งอีกจักรอบนะ
นาคน้อยสิหยังเนาะ
ปกติคนชื่อเด็กชาย เป็นไผเป็นพ่อ
เอายางรอบดู ได้หน่อย
จะได้ส่งบัญชีคือ
สามนะครับ
บอกเลขบัญชีไปนะ
เบิ่งเฮ็ดมือเบิ่งเฮ็ดมือ
ไปทั้งโลกแล้วไปทั่วโลก
สามศูนย์
สามศูนย์ออกไปเลย
พาเพิ่นล่ำพาเพิ่นล่ำ
เด็กน้อยกับเด็กน้อยผู้ชายจ้อยนี่มาล่ำพญานาคนี่นะ
ทาล่ำเด้อเนี่ยทาล่ำเพิ่นนะครับ
พาล่ำเพิ่นพาล่ำเพิ่น
เงือดวันหัวสิแตก ตอนนี้พันสอง
เพิ่นมากิน
ไปนะแม่บ้านนี่
หนังสือกับบ่ได้นะคะแต่ว่า
บ่ต้องไปนี่บ่ต้องไปป้าดอกปล่อยให้เพิ่นตามสบายเลยเพิ่นจะลงล่างแค่นั้นล่ำถวายก็ล่ำไปเลย
เอาคนเขียนตัวร้านนี่เนี่ยเอา
เดี๋ยวล่ำอยู่
นั่นแหละเอาแล้วเขียนชื่อเป็นได้พี่น้อง
น้องเพิ่นบ่ได้หนังสือ น้องเพิ่นบ่ได้หนังสือเด้อ
ตลอด
มันแม่นบ่เกียดตัวคือดูถูกเขา
ตลอดเด้อ
โอ้
บ่สังเกตเมื่อเนาะค่ะ
สาม
เอ้ยงามตัวละ สอง
ศูนย์สามสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยฟอนดู
ที่ไหนฟอน
ขนาดเขียนเลขกันยังกันยังฟ้อนอยู่เด้อ
ยังน่ามาเนี่ย
นะคะ
สี่
ที่ยังไงเป็นรูปไม้ซื้อตัวนั้น
ปริศนาปริศนา
เขียนเลขหาเป็นบ่
อุ้ย
มันบ่ได้หนังสือเนาะ
ใส่
กูยังย่อไม่ใช่
นี่ล่ะเพิ่นบ่ได้หนังสือนี่ล่ะถ้าเพิ่นเขียนออกมาจังก็สิแม่นของแท้
เด้อนั่นเห็นบ่
นี่ล่ะถ้าเกิดเพิ่นได้หนังสือแล้วบ่แม่น
ตัวอย่างน้อย
เอา
สามสอง
ศูนย์สามสองนะครับเด้อศูนย์สามสอง
แปด
แปดเต็มเต็มปากกาแล้วนะครับเต็มปากกาแล้วนะครับ
แปดห้านั่นน่ะ
เขียนไม่ได้ครับ
หนึ่งสามสี่แปด
โอ้น้ำไม่
กินน้ำดีกว่า
น้ำชัดๆบ่ได้ติปู
ได้
เอานิมนต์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 เขียนเขียนไม่
ขอสามตัวกับสองตัวเด้อ
ปากกามาปากกามา
จับคู่ให้ลูกให้หลานเนี่ยปูลูกหลานฝึก
นี่จ้าปู
เงียบเงียบครับ
เขียนงามๆเด้อปูจับปูงามๆ
ตัวใหญ่ๆโหลดปู
เอาคักบ่บัด
มันพอดีโพดปู
ติดมาก่อนติดมาก่อน
สาม
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งนะครับ
ศูนย์สามหนึ่งนะครับ
คืองามแท้
เก้า
เขียนงามเนาะเขียนงามงาม
หก
เออได้ครบครบแล้ว
บ่พ่อเลยบ่ปูหัน
สามตัวกับสองตัว
เอา
สาม
ศูนย์สามหนึ่งกับเก้าหกพี่น้องครับ
ศูนย์สามหนึ่งกับเก้าหกนะครับ
ตัวนี้แท้ติปูโอ้แท้
แท้
ปูอยากได้หยัง
ปูอยากได้หยังบัดนี้
วันนึงก็ศูนย์สามสองก็แปดห้าวันนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้
อยากได้สูตร
ได้สุด
อยากได้สุดนะครับเด้อปูอยากได้สุดนะ
สีอย่างปู
สีเขียว
สุดสีเขียวสาธุสาธุ
ปูดำอยากได้สีเขียววะเตี้ย
ปูดำอยากได้สีเขียวนะครับเนาะ
แท้เลยเป็นบ่เนี่ยโอ้
แท้แท้เอา
เอาอันนึงหนึ่งว่าแมนติ
อันบางนึงบ่แม่นติปู
แมนอยู่นะครับเนาะซื้อคืนซื้อร้องเอามาปู
วันนึงก็เป็นศูนย์สามสองสะดอกวันนี้ก็ศูนย์สามหนึ่ง
ปูหลายโตบัดนี้
มันให้ที่แล้ว
ถอดออกมาแล้วกั้นกองดีแล้วแม่นบ่นี่แม่นบ่ปู
ชัดเจน
อยากได้สูตร
ปูดำมาก
สุดเขียวเก้าหกที่น่ะ
โอ้ปูเพิ่นอยากได้ชุดเขียวนะครับเนาะ
เก้าหก
มีหยังสิเว้าอีกก็เว้ามา
บอกลูกบอกหลานที่ละปูกระได
ชุดเขียวแบบไรชุดทหารบ่จ้า
ชุดนาคเขียวกับสุดนาค
ปูดำนะครับเนาะ ปูดำใส่ชุดเขียวนะครับ
มีหยังก็เว้า
ลอตเตอรี่ปูสีดึงลอตเตอรี่นะครับปูสีดึงลอตเตอรี่อยู่ไหนล่ะลอตเตอรี่
ปูบัดนี้
ครับปูสีดึงลอตเตอรี่นะครับเด้อ
ลอตเตอรี่แล้ว
เอาผู้ใดสิได้ผู้ใดสิได้รับลอตเตอรี่เอาให้มาเด้อ
ลอตเตอรี่บ้านนี้ปูดึงลอตเตอรี่เอาชน
เอา ใหญ่ๆนะปู
เชิญไปหน่อยเชิญหน่อย
ครับ
เอาเอาเชิญ
มันจะถูกโอ้ให้พวก
ดึงให้ถูกเด้อ
เอาชุดใหญ่ๆนะปูเด้อชุดใหญ่
สามหนึ่งอยู่ทางท้องเด้อสามหนึ่งอยู่พี่เด้อ
อย่าเฝ้าให้เพิ่น
เพิ่นหาอีก
เอาหาเพิ่นเห็นว่าเพิ่นบ่มื่นตา
เพิ่นมาเมื่อนตา
แต่ว่าเพิ่นหานั่นให้เพิ่นค้ำหา
คำหาเอารางวัลที่หนึ่งนะปู
ๆหืมบ่แม่นเพิ่นว่า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเว้าให้เพิ่นหา
มันบ่ตกอยู่เขตเฮาเตียงตกอยู่จังหวัดใดเอารางวัลที่หนึ่งผู้ขามาอีกแล้ว
ดึงใบเดียวบ่ได้
นะครับออกมาเบิดตัวใดเนาะบาดนี้
บ่แม่น
บ่แม่นนะครับ
ปูปูคิด
มันจะเอาใบมีรางวัลค่ะ
ปูหาใบมีรางวัล
เด็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอานะครับเนาะเพิ่นสิดึงให้ผู้ใดนะครับเนาะ
ปู ดำ เขาล่างกับท่าน
มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับเด้อผู้ใดสิได้รางวัลนำปูนะครับ
เขาล่างกับท่านหันเขียนหนังสือ
ปูสิได้รางวัลให้ไผเบิ่งเอา
เป็นแต่ว่าเขียนเอง
ผู้ใดสิมีดวงนะครับดึงแห้งๆนะปูดึงแห้งๆผู้ใดเอาให้เลยนะปูเด้อ
ดึงจับไป
เอาผู้ใดสิมีโชคเยี่ยนมาเลยปุ้ย
ให้ไผเบิ้งหน้าด้วยครับ
เบิ่งหน้าก่อน
เอาฟังเสียงเอา
ยื่นให้ตรงๆเลยครับ ยื่นให้ตรงๆ
สิบแปดล้าน
ยื่นให้ไผครับ
ผู้ใดผู้ใด
ผู้สียื่นให้ผู้ใดครับ
ผู้ใดปู
ทางนี้บ่ทางนี้
สอง
เอาได้ได้ครับสองสามหกครับปูดำให้สอพาโชคครับ
เบิ้งไว้ค่ะเบิ้งไว้เนาะค่ะ
สองครับสอง
ลูกหนวดนะครับบัดนี้หนวด
สองสามหกครับ
สองสามยังอีกว่าละว่าลูกหนวดเป็นแบบจ้า
อย่าเซลอย่าเซลอย่าเซลผู้สิบ่มีสมาธิฟังฟังเงียบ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 สมาธิไม่มี
หาเลขสองตัวจะไปสองตัวล่างเด้อปูเด้อปูน้อย ปูดำ
ใหญ่ก็ดึงได้เด้อปูเด้อ
ปูดำครับ
มีผู้ถ้าเอาน้ำอยู่
สองตัวมาเนี่ยเอาหลายๆใบรถสองตัวนะ
เพิ่นเอาถึงอยู่ดอกบ่ต้องย่างนะ
สี่ครับสพโชค ปูดำปูดำที่มาพานล่าง
สามใบ
ล้านหน่อยครับ
สี่ร้อย
สามหกครับ
เนี่ยแกไม่ใช่
เล็กน้อยบ่ดึงใบ
หายากเด้อวันที่หนึ่ง
บ่แล้วบ่บ่เห็นมันลองมันล่ำจักเที่ย
ล้าน แปดล้านให้ไผเนาะบาท
คือรอแต่ว่าลูกคนหนวดพุ่นน่ะ ไปอีก
ใช่ใช่
ลูกหนวด
อ่าเงียบเงียบมาเลยเงียบ ต่อไปต่อไป
ผู้ใดรูปหนวด รูปหนวดเด้อ
รู้ใจย่อยหน่อยจังติ
เพิ่งรูปหนวดรูปข้างพี่น้องเอ้ย
หนวดรูปเข้า
แข็งมานี่ล่ะ
อันนั้นจื้อให้คอยในเด้อพี่น้องเด้อ
กล้องแยกให้อยู่กล้อง
น้ำของแม่ไล่เก้าใบ เดี๋ยวจำได้อยู่ดอก
ค่ะเรียกเลขคักๆเด้อ
จำโอ้ย
เตรียมรุ่นนะครับบานนี้สิยกมือไผนะครับ
เพิ่นสิได้ให้ไผ
ล้านเนาะ
ผู้ใดล่ะลูกผู้ใดปูผู้ใด
ปู
ผู้ใดปู
เราขึ้นทางหลังนะ
เฮฮาพารวย หกห้าหกหกห้าหกนะครับ
ไปแล้วเลขท้าย
เฮฮาพารวยนะครับ
เอาเลข
เอาสาธุเด้อ
เลขท้ายสามตัวนี่น่ะ
เอาม้วนม้วนปูหยิบให้แม่ไล่จักใบดูหยิบจักจุดดู เอารางวัล
หาอยู่
หยิบให้แม่ไล่ดู
รางวัลที่สองก็ยังดี เออรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว
สามน้ำปู